สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในวิชาภาษาไทยพื้นฐานกัน โดยในวันนี้ครูจะสอนพวกหนูสั้นๆนะเป็นเรื่องเล็กๆ เรื่องคุณค่าด้านสังคมนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนเรียนไปแล้ววันนี้ถือว่ามาทบทวนกันละกัน เพราะว่ามันก็มีความสำคัญเหมือนกันในการต่อยอดที่จะไปเรียนในระดับมัธยมปลายนะคะ แล้วก็เทอมนี้เนี่ยเราเรียนวรรณคดีจบไปแล้วใช่ไหมเราเรียนวรรณคดีจบไปหมดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคุณค่าด้านสังคมกันว่า เวลาเราเจอข้อสอบที่มันมีลักษณะเป็นคุณค่าด้านสังคมอ่ะเราจะทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยค่ะคำว่าคุณค่าหมายถึงสิ่งที่มันสะท้อนออกมาจากวรรณคดี นะคะ สิ่งที่มันสะท้อนออกมาจากวรรณคดีว่ามันมีคุณค่าอย่างไร ทีนี้คำว่าสังคมเนี่ยหมายถึงอะไรคำว่าสังคมหมายถึงมันสะท้อนสภาพสังคมในสมัยนั้นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น วรรณคดีเรื่องนิราศภูเขาทอง ซึ่งเป็นวรรณคดีของสุนทรภู่ถูกไหมเราเรียนเป็นไปในสมัยม.1 ใช่ไหมคะวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยแต่งสุนทรภู่เนี่ยแต่งตั้งแต่อยู่ในสมัยรัชกาลที่3มันก็จะสะท้อนอะไรบางอย่าง นิราศภูเขาทองเนี่ยคือการที่ สุนทรภู่เนี่ยเดินทางไปเพื่อไปกราบภูเขาทองเจดีย์ภูเขาทอง ซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ของพระพุทธเจ้า ซึ่งนั่นก็แสดงถึง ความเคารพในศาสนาหรือความเชื่อทางพุทธศาสนานั่นเอง อันนี้คือคุณค่าด้านสังคม มันประมวลไปได้ประมาณไปได้ว่าในสมัยรัชกาลที่3คนส่วนใหญ่มีความเชื่อและเคารพในพระพุทธศาสนาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือคุณค่าด้านสังคม ทีนี้ก่อนที่เราจะ วิเคราะห์มันออกมาได้สิ่งสำคัญเลยคือหนูจะต้องแปลบทประพันธ์ให้ได้ ถ้ามันเป็นร้อยแก้วไม่มีปัญหาเราอ่านได้อยู่แล้ว แต่ถ้ามันเป็นร้อยกรองล่ะ เราก็ต้องสามารถแปลบทประพันธ์นั้นไปให้ได้นะคะ ทีนี้คุณค่าด้านสังคมค่ะ อันดับแรกครูอยากให้ดูที่คำว่าสภาพสังคม สภาพสังคมตัวนี้คืออะไร คือสิ่งที่แสดงถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ความเป็นไปของคนในสังคมขณะนั้น ยกตัวอย่างอันนี้เอามาจากนิราศภูเขาทองนะคะถึงเกร็ดย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่าผู้หญิงกล้าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอญถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทย ตัวนี้แสดงถึงอะไรแสดงถึงว่า ตรงปากเกร็ดนะคะที่มันเป็นที่ของคนมอญเยอะๆเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่ จะกล้าวมวยถูกไหมแล้วก็ผัดหน้าเริ่มแต่งหน้าแหละเหมือนชาวไทยเข้าไปทุกทีทุกทีอันนี้คือสภาพสังคม คือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขานั่นเองนะคะ อันที่สองค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรม หมายถึงอะไรแน่นอนคำว่าประเพณีคือพฤติกรรมที่ได้กระทำสืบต่อกันมา เช่นการแต่งงาน การบวช สงกรานต์ลอยกระทงนะคะ ยกตัวอย่างจึงจอดเรือเข้าหน้าสะพานใหญ่ ตาผลวิ่งไปเอาไม้กั้น เสียเงินทองให้ขึ้นไปพลันขนขันหมากขึ้นบนบันได อันนี้ก็แสดงถึงประเพณี การแห่ขันหมาก ซึ่งเป็นอยู่ในประเพณีการแต่งงานนั่นเองนะคะ แต่ละบทเนี่ยมันก็จะสะท้อนวัฒนธรรมอะไรบางอย่าง หรือสภาพสังคมอะไรบางอย่างเนี่ยออกมาสิ่งสำคัญคือเราต้องแปลให้ได้ แต่อย่างที่เคยบอกไปต้องแปลหมดไหม ต้องแปลทั้งหมดไหมคะไม่จำเป็นต้องแปลทั้งหมดค่ะเพียงแต่ว่าหนูจะต้องหา keyword ของมันออกมาให้ได้เท่านั้นเอง นะคะ ข้อที่3อันนี้คือค่านิยมคำว่าค่านิยมเนี่ยครูจะต้องบอกไว้เลยว่าค่านิยมของคนไทยเนี่ยนะคะเอาค่านิยมก่อนความหมายก่อนความหมายของค่านิยมเนี่ยหมายถึงความรู้สึกหรือทัศนคติของคนส่วนใหญ่ในสังคมที่เห็นว่าสิ่งนั้นดีงามคำว่านิยมมันก็คือสิ่งที่มันนิยมอ่ะ มันเป็นที่นิยมที่เขาทำกันนะอย่างที่พูดตลอดว่าสมัยเนี้ย เด็กวัยรุ่นก็จะชอบการดัดฟันอย่างเงี้ยค่ะ ชอบการดัดฟัน มีการแต่งหน้าอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือค่านิยมนะแต่ว่าค่านิยมย้ำว่าต้องเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะทีนี้ค่านิยมของคนไทยให้จำไว้เลยว่า1จะต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อผู้มีพระคุณอันนี้คือความค่านิยมพื้นฐานของคนไทยรักนวลสงวนตัวเทิดทูนพระมหากษัตริย์แล้วก็ศึกษาเล่าเรียนอันนี้ยกตัวอย่างนะเป็นสิ่งที่สังคมเห็นว่าดีอะถ้าใครกตัญญูเนี่ยคนดีใครรักนวลสงวนตัวเนี่ยคนดีใครเทิดทูนพระมหากษัตริย์เนี่ยคนดีใฝ่ศึกษาเล่าเรียนเนี่ยคนดีอันนี้คือค่านิยมซึ่งแต่ละสังคมไม่เหมือนกัน นะคะแต่ละสังคมไม่เหมือนกันยกตัวอย่าง ตื่นก่อนเมื่อนอนหลังพึงเฝ้าฟังบรรหารแสดงตรัสใช้ระวังระแวงระวังศัพท์รับสั่งสารมีเยอะแยะเลยหนึ่งตื่นก่อนเมื่อนอนหลัง ก็คือผู้หญิงสมัยนั้นนะต้องนอนทีหลัง และต้องตื่นก่อน อ่ะอันนี้เป็นความเชื่อนะพึงเฝ้าบรรหารแสดงตรัสใช้ระวังระแวงก็คือเวลาจะพูดอะไร ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะระวังนิดนึงในการพูดอันนี้ก็เป็นค่านิยมเหมือนกันแต่ครูจะบอกอย่างนี้ว่า ส่วนใหญ่ที่มันจะชอบออกข้อสอบนะหนึ่งเลยคือกตัญญูค่ะค่านิยมเรื่องความกตัญญูเคารพพระมหากษัตริย์ นะคะอันนี้คือสิ่งที่ชอบออกข้อสอบมากในเรื่องของค่านิยมส่วนรักนวลสงวนตัวก็เป็นค่านิยมได้เหมือนกันนะคะ4ค่ะความเชื่อค่ะ ความเชื่อหมายถึงอะไรความเชื่อหมายถึงสิ่งที่มันอยู่เหนือการพิสูจน์เหนือธรรมชาติมีอิทธิพลต่อจิตใจมนุษย์นะครูจะเรียงอย่างนี้หนึ่งคือโชคลาง โชคต่างๆนะเราไปมีว่าจิ้งจกมีสามหางนะไปขูดนะได้โชคมาอันนี้ก็คือสิ่งที่แบบเฮ้ยมันจะได้จากจิ้งจกจริงไหมไม่รู้แต่มันเป็นเรื่องโชคของเรานะคะหรือว่าถูกหวยอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นโชคเหมือนกัน นะสองความฝันนะคะความฝันเช่น สุภนิมิตอบุพนิมิตที่ว่าฝันเหตุการณ์ล่วงหน้าอันนี้คือความเชื่อเหมือนกันโหราศาสตร์นะการดูดวงทั้งหลายการดูฮวงจุ้ยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูตผีปีศาจไสยศาสตร์เครื่องรางของขลังนรกสวรรค์การเวียนว่ายตายเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติปรากฏการณ์ธรรมชาติอันนี้เช่นความเชื่อที่ว่าฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยเกิดจากเมฆขลาและรามสูรล่อแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลักษณะของคนและสัตว์เช่นคนหูยานมักจะอายุยืนอันนี้คือตัวอย่างนะ4อย่างนะอันแรกเลยคือ สภาพสังคม 2 ประเพณีและวัฒนธรรม 3 ค่านิยม แล้วก็ 4 ความเชื่อนะคะ ทีนี้เป็นสไลด์เก่านะอยากให้ดูนิดนึง เป็นข้อความสั้นๆเอามาจากกลอน แล้วก็ให้เราสรุปไปว่ามันเป็นค่านิยมและวัฒนธรรมอะไร เช่นทนแดงดังแสงทับทิมนะคะ หมายถึงค่านิยมเรื่องการกินหมากอย่างเงี้ย ก็คือสีฟันเป็นสีทับทิมเลย ทับทิมก็คือสีแดงนั่นเอง เครื่องวันจันทร์นั้นควรสีนวลขาว ก็คือวันจันทร์ควรใส่สีขาว ก็คือความเชื่อเรื่องการแต่งกาย วันทองลงเรือได้ไพร่จำมา อันนี้ก็แสดงว่าสมัยก่อนในสมัยวันทองก็คือสมัยเรื่องขุนช้างขุนแผน สมัยวิทยาตอนปลายหรือตอนต้นเนี่ยเขามีวัฒนธรรมการเดินทางโดยทางเรือนะคะ หรือเวรามาทันแล้ว เวราก็คือเวรกรรมนะความเชื่อเรื่องเวรกรรม งิ้วนรก16องคุลีแหลม ก็คือความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ งิ้วนี่จะไปอยู่ที่ไหนแน่นอนไม่ได้อยู่บนสวรรค์อยู่ในนรกนะคะ บันไดนาคนาคในบันได อันเนี้ยเป็นความเชื่อได้2อย่างนะ เป็นความเชื่อเรื่องพญานาคก็ได้นะคะ หรือเป็นเรื่องสถาปัตยกรรมไทยก็ได้ว่า เวลาเราสร้างโบสถ์ จะต้องมีนาคพญานาคเนี่ยอยู่ตรงบันไดอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะอ่ะยกตัวอย่างกัน จึงก้มกราบบาทบงพระทรงศักดิ์แล้วนางยักษ์เล่าตามเนื้อความฝันไม่เคยเห็นเป็นวิบัติอัศจรรย์เชิญทรงทันช่วยทำนายร้ายหรือดี อันนี้คือความเชื่อแน่นอน เชื่อเรื่องอะไร นี่ จำได้ไหม ผีเสื้อสมุทรถูกไหมคะ เป็นความเชื่อเรื่องความฝันนั่นเองนะอ่ะโอเค เท่านี้ค่ะวันนี้นะคะ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะในเรื่องของ คุณค่าด้านสังคมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนนะ ใช่ไหมอาทิตย์หน้าน่าจะเปิดเทอมแน่ๆ แต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงครูจะแจ้งอีกทีหนึ่ง นะคะอ่ะโอเค ทีนี้ วันศุกร์ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันละกัน เดี๋ยวเจอกันคาบหน้าเป็นการเฉลย เรื่องที่เราเรียนกันไปนะคะ ครั้งที่แล้วก็คือเรื่องสำนวนสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ อย่าลืมไปทำแบบทดสอบนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ